สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้มาพบกับครูดาวาไรตี้เช่นเคยนะคะทุกคนกับ กิจกรรมนำเสนอ พอที่จะมีสาระ เป็นประโยชน์แก่ เอฟ ซี บ้างไม่มากก็น้อยนะคะทุกคนกับ การทำ น้ำยาหมัก เมล็ดลำไยกับเหล้าขาวนะคะเพื่อลดอาการปวดข้อปวดกระดูกนะคะจากสรรพคุณที่มีการ ค้นคว้าวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วครูดา ก็ได้ สะสมเมล็ดลำไยไว้ในช่วงฤดูลำไยที่ผ่านมานะทุกคนนะ แล้วก็เอาเม็ดลำไยมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยตากหนึ่งแดดพอให้มันแห้งหลังจากนั้นเราเอาเมล็ดลำไยไปทุบให้แตกพอละ แตกให้มากที่สุดนะคะแต่ไม่ถึงกับเอาไปบดนะคะคนทุบเม็ดลำไยที่เราทำความสะอาดและตากแห้งหนึ่งแดดก็ได้นะคะแล้วเอาเม็ดลำไยบรรจุลงในขวดค่ะประมาณ ห้าสิบหกสิบ เม็ดขึ้นไปนะคะนะของครูดาใช้นี่ประมาณหนึ่งร้อยเม็ดนะคะ ทุบให้แตก ละเอียดพอสมควรแล้วก็บรรจุลงขวดหลังจากนั้นเราเทเหล้าขาวสี่สิบดีกรีครูดาใช้ กับขวดบรรจุน้ำแบบนี้คือเม็ดลำไยหนึ่งร้อยเม็ด เหล้าขาวขนาดขวดเล็ก นะคะสามร้อยห้าสิบซีซีนะขวดเล็กใส่เทลงไป แล้วก็ เขย่านะคะเขย่าเม็ดลำไยกับเหล้าขาวให้เข้ากันนะทุกคนนะเขย่าเม็ดลำไยกับเหล้าขาวให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้ค่ะเขาบอกถ้าจะให้ได้ผล สรรพคุณทางยาในเนื้อเม็ดลำไย ออกมาให้มากที่สุดอย่างน้อยเราต้องหมักไว้หนึ่งเดือนขึ้นไปค่ะทุกคนณวันนี้นะคะครูดาก็หมักมาแล้วตั้งแต่วันที่ขวดนี้นะคะขวดแรกที่ทดลองยี่สิบเก้ากรกฎาคมค่ะทุกคน ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกแปดนะคะตอนนี้มัน เดือนกันยาแล้วนะคะทุกคนอันนี้เกินหนึ่งเดือนค่ะแล้วสี่ขวดที่เห็นนี้ก็หมัก ต่อกันมา วันที่ ห้าสิงหานะมันก็เกินหนึ่งเดือนแล้วเหมือนกันอันนี้ เดี๋ยวครูดาจะสาธิตให้ เอฟ ซี ได้ดูตรงนี้ก่อนนะว่าอ่าเมื่อเราหมักเม็ดลำไยกับเหล้าขาวครบหนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วนะเราก็จะมาทำการกรองค่ะทุกคนนะด้วยนะกรองกระชอนเล็กกระชอนถี่กระชอนหรือผ้าขาวบางหรือวิธีไหนก็ได้ค่ะที่เราจะมากรองเอาน้ำหมัก มาใส่ขวดนะ อันนี้เป็นครูดาไปหาซื้อขวดสเปรย์ค่ะที่มีหัวฉีดสเปรย์มันจะสะดวกในการที่เราจะเอามา ทาบริเวณหัวเข่าข้อเท้าข้อแขนข้อปวดเอวปวดหลังปวดคออย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะนี่มันถ้ามีเป็นขวดหัวฉีดสเปรย์มันจะใช้สะดวกนะคะแต่ถ้ามันหาซื้อไม่มีหรืออะไรก็ใส่ขวดธรรมดานี่แหละนะแต่ว่าตอนที่เราเอามาทามาเลยมันจะเลอะมันจะตกแล้วก็เสียดายน้ำยาค่ะทุกคนนะเพราะนั้นหาซื้อขวดฉีดสเปรย์ให้ได้ก็ได้นะคะทุกคนหลังจากนั้นนะนี่เดี๋ยวครูดาจะเริ่มทำแล้วนะ เอฟ ซี นี่ก็มาเขย่ากันนะ เขย่าก่อนนะอ่าให้มัน นะอันนี้คือนะเดี๋ยวครูดาจะเปิดนะคะทุกคนอ่าเปิดนะอ่าครูดาลืมบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งการที่เราเอาอะไรมาหมักกับเหล้าขาวหรืออะไรเงี้ยค่ะทุกคนมันจะมีแก๊สนะคะการหมักนะมันจะมีแก๊สค่ะเพราะนั้นระหว่างที่เราหมักนะทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ค่ะเรามาเปิดนะคะทุกคนนะ เราก็จะมาเปิดคลายนะเปิดฝาให้แก๊สนะ ที่มันอยู่ในขวดออกไปแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะทำทุกวันก็ได้เนี่ย กันแก๊สระเบิดนะทุกคนนะอ่าหลังจากนี้ครูดาจะเอาขวดนี้ลองดูนะทุกคนนี่อ่าครูดามีกระชอนนะทุกคนนะนี่อันนี้กระชอนตาห่างนะคะทุกคนเราจะกรองสำหรับเอากาก กากเมล็ดลำไยออกนะคะแล้วอันนี้กระชอน แบบทีเหมือนผ้านะอันนี้นะนวัตกรรมใหม่มันมีนะไม่ต้องใช้ผ้าขาวบางนะคะอันนี้เป็น กระชอนแบบ ความถี่เหมือนผ้าขาวบางเลยนะคะนี่เดี๋ยวครูดาจะลองเลยนะทุกคนนี่เราก็จะเอาสองอันนี้นะทุกคนนะนี่นะครูดาเพิ่งได้เห็นความคิดนะว่าเอากระชอนห่างไว้ข้างบนแล้วเอาตะแกรง ถี่ไว้ข้างล่างค่ะทุกคนเดี๋ยวครูดาก็จะเทน้ำหมักนี่ใส่กระมังนี่ก่อนและเดี๋ยวเราก็กรองสักสองรอบสามรอบดูว่า เศษตะกอนมันหมดหรือเปล่าเนี่ยค่ะเอาละลงมือทำ นะ นะเข้มข้นมากๆนะทุกคนอ่าไม่ต้องเอาลงทั้งหมดนะทุกคนนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะ เม็ดลำไยที่เหลือเราก็หมักต่อได้นะทุกคนนะอืม เม็ดลำไยที่เหลือเราหมักต่อได้อีกนะคะอ่า อ่าทีนี้ครูดาก็เอากากมันนะทุกคน นี่นะ เนี่ยเห็นไหม กากมันมีนิดเดียวค่ะทุกคนเพราะว่า ทีนี้เราก็จะมากรองรอบที่สองนะทุกคนนะนี่นะด้วยกระชอนแทนผ้าขาวบางนะคะนี่นะ แทบจะไม่มีตะกอนเลยค่ะทุกคนนะรอบสองนะคะนี่นะไม่มีตะกอนแล้วนะ อ่าทีนี้นะ อ่า เรียบร้อยนะทุกคนเนี่ยแค่นี้ค่ะ มันจะใช้เวลาที่มันจะนานหน่อยก็คือเวลาที่เราหมักเขาค่ะอย่างน้อยต้องให้หนึ่งเดือนขึ้นไปค่ะ ตัวยาในเนื้อเม็ดลำไยมันถึงจะออกเนี่ยค่ะนะสมมตินะทุกคนอ่าทีนี้ขวดตรงนี้เราก็ต้องไปล้างให้สะอาดนะซื้อมาล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้งตากให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แล้วทีนี้เราจะมาบรรจุนะน้ำ นะคะสำหรับ หมักนะคะแต่ว่าตามหลักแล้วนะ เอฟ ซี มันจะต้องทิ้งไว้ให้น้ำมันตกตะกอนก่อนนะคะทุกคนนะให้มันตกตะกอนแล้วเราก็เอาส่วนที่น้ำเป็นน้ำใสๆค่ะมาใส่แต่อันนี้ครูดาจะสาธิตให้ดูเพียงหนึ่งขวดนะว่านะเราหมัก เมล็ดลำไยทุบแตก กับเหล้าขาวประมาณหนึ่งเดือนแล้วเราก็มาเทกรองนะคะให้ตะกอนมันเหลือน้อยที่สุดหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำที่เรากรองเนี่ย พักทิ้งไว้ให้มันตกตะกอนค่ะทุกคนแล้วเราก็ตักเอาแต่ส่วนน้ำใสๆนะแต่อันนี้ครูดาสาธิตว่าหลังจากที่เรา กรองแล้วสักสองรอบสามรอบเราก็มาตักส่วนที่เป็นน้ำใสๆนะคะลงไปในขวดหัวสเปรย์นะแต่ตอนนี้ครูดาไม่มีกรวยนะคะทุกคนนะ ครูดาไม่มีกรวยเล็กนะแต่ครูดาก็จะลองรินเอานะคะทุกคนนะอันนี้ สาธิตหนึ่งขวดนะคะอืม นะเดี๋ยวสาธิตหนึ่งขวดว่าเราจะฉีดสเปรย์แล้วมันจะออกไหมนะทุกคนนะอ่า อ่าเดี๋ยวครูดาสาธิตขวดแรกนะตามหลักแล้วมันต้องได้น้ำใสๆนะทุกคนนะ ต้องได้น้ำใสๆนะอืม อ่านะ อันนี้น้ำมันยังไม่ตกตะกอนนะคะตะกอนเล็กๆก็ยังมีอยู่นะทุกคนนะ นี่นะเดี๋ยวครูดาจะลองดูว่ามันถ้าเราไม่ไม่เอาน้ำตะกอนออกนะทุกคนหัวสเปรย์มันจะตันนะ นี่นะ นี่นะนี่ เนี่ยอันนี้คือ หนึ่งขวดนะเพราะฉะนั้นถ้าเราหมักน้ำยาในครูดาว่าหนึ่งขวด คือเม็ดลำไยประมาณห้าสิบเม็ดหกสิบเม็ดถึงหนึ่งร้อยเม็ดกับเหล้าขาวขวดเล็กหนึ่งขวดพอเราดองแล้วมันน่าจะได้ที่เหลือนี่อีก สองขวดนะคะ หนึ่งขวดนี้ได้เท่ากับน้ำยาที่เราหมักลีนออกมาได้ สองขวดนะคะทุกคนนะอืม โอเคนะเดี๋ยวอ่าหลังจากนั้นเราก็ครูดาจะลองให้ดูนะ เอฟ ซี นะนี่ว่านะสมมติว่าฉีดนะเราปวดปวดข้อแขนอย่างเงี้ยค่ะนะนี่นะ เห็นไหม เนี่ยฉีดนะหรือหัวเข่าอย่างเงี้ยนะทุกคนนะขอโทษนี่ นะ เขาบอกว่าฉีด ฉีดอู้เย็นเย็นทุกคนนะนี่เห็นไหม มันเป็นสรรพคุณยาเย็นนะเนี่ยเราถ้าเรามีเม็ดลำไยมีเหล้าขาวนะทุกคน หมักไว้ค่ะหนึ่งเดือนรอหนึ่งเดือนแล้วมาเนี่ยนะฉีดพ่นลูบเบาๆนะไม่ต้องนวดค่ะเขาบอกลูบเบาๆมันเนี่ยเห็นไหม อาการที่มันปวดหัวเข่าพอเราฉีดพ่นไอตัวน้ำยาหมักไปนี่มันจะเกิดอาการเย็นออกมาเลยนะทุกคนนะ น้ำยาหมักมันจะซึมเข้าสู่ ใต้ผิวหนังนะคะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นน้ำยาสำหรับเอาไว้ฉีดพ่นนะคะ ครูดาไม่แน่ใจว่า มันดื่มกินได้ไหมนะคะทุกคนอันนี้ครูดาไม่รับประกันนะนะอืมนะตอนที่ครูดาหมักมี เอฟ ซี ถามอยู่ว่า เราไม่ต้องฉีดได้ไหมเนี่ยเหล้าขาวกับเม็ดลำไย เราดื่มกินแทนได้ไหมเงี้ยนะครูดาไม่รับประกันนะคะเพราะว่า ยังไม่มีการค้นพบวิธีการใช้เม็ดลำไยดองเหล้าขาวแล้วเอามาดื่มทานเป็นยาน้ำนะ แต่เขามีการวิจัยว่าเอาเม็ดลำไยทุบดองกับเหล้าขาวหนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วเอามาฉีดพ่นบริเวณที่เราปวดข้อปวดกระดูก มันจะช่วยลด ความปวด อาการเจ็บปวดลงได้นี่ค่ะช่วยลดช่วยบรรเทานะ เอฟ ซี นะไม่ใช่ รักษานะคะอ่าเพราะฉะนั้นการที่เราจะมียารักษาโรคต่างๆนี่เพื่อให้ถูกต้องตาม ทุก ถูกต้องนะคะเราต้องไปพบแพทย์พบหมอนะคะถ้าเราเจ็บป่วยไม่สบายนั่นคือเราต้องไปพบแพทย์ พบหมอเพราะนั้นอันนี้เราเรียกว่าเป็นสมุนไพรนะคะทุกคนนะจากเม็ดลำไยแล้วก็ดองด้วยเหล้าขาวเท่านั้นเองแต่ว่าลองฉีดพ่นแล้วนะทุกคนมันเย็นเย็นค่ะทุกคนเนี่ยนะนี่นะ นะฉีดพ่นตามข้อนี่นะเนี่ยใครปวดข้อปวดกระดูกนะทุกคนนะส่วนมากแล้วครูดานี่คือครูดาทำไมครูดาทำเพราะครูดาเป็นคนเนี่ยค่ะคน หัวเข่าซ้ายค่ะนะหัวเข่า นะหัวเข่าซ้ายกับน่องนะคะมักจะปวดหัวเข่าจี๊ดจี๊ดนี่เห็นไหมแล้วก็ปวดน่องเป็นตะคริวอย่างเงี้ยค่ะทุกคนครูดาก็เลยว่างั้น ฉันมีเม็ดลำไยมีลำไยเยอะมากเลยก็เลยเอาเม็ดลำไยมาตากมาล้างมาตากแล้วก็ทุบนะ รอบนี้ครูดาได้ห้าขวดค่ะทุกคนนะ เพราะนั้นนะ เอฟ ซี นะถ้าใครคิดว่า มีประโยชน์ นะมีคุณค่าและประโยชน์สำหรับคลิปนี้ของครูดาวาไรตี้คือคลิปการ บรรจุ น้ำหมักเมล็ดลำไยทุบกับเหล้าขาวสี่สิบดีกรีเพื่อ ช่วยบรรเทาอาการปวด เจ็บปวด บริเวณข้อหรือกระดูกนะคะทุกคน ซึ่ง ผลของการลดบรรเทาตรงนี้มีการวิจัยมาเรียบร้อยนะสามารถเสิร์ชหาข้อมูลที่ถูกต้อง นะสรรพคุณ ที่เข้าใจมากกว่านี้ใน Google ได้นะคะทุกคนนะมีการวิจัยเยอะแยะมากมายเหมือนกันเกี่ยวกับ น้ำยาหมัก จากเมล็ดลำไยค่ะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครูดาคิดว่านะการมาสาธิตการ กรองการบรรจุขวดน้ำหมักเมล็ดลำไยทุบ กับน้ำ เหล้าขาวสี่สิบดีกรีหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี บ้างไม่มากก็น้อยนะคะใครมีเมล็ดลำไยเม็ดลำไยหรือยังไม่มีลองไปหาซื้อเมล็ดลำไยอย่างน้อยสักสองกิโลนะคะทุกคนนะถ้าอยากได้สักหนึ่งขวดนี่นะทุกคนนะ ลำไยสักสองกิโลนะ ถึงจะมี ได้เมล็ดลำไยสัก นะ ห้าสิบหกสิบถึงร้อยเม็ดนะคะสองกิโลนะคะถ้าหนึ่งกิโลนี่อาจจะได้น้อยไปค่ะนะเพราะนั้นซื้อลำไยมาสักสองกิโลหรือสามกิโลนะคะทุกคนเนี่ยอย่างขวดนี้สองร้อยเม็ดนะคะทุกคนนะขวดนี้สองร้อยเม็ดนะได้แค่นี้นะคะขวดนี้สองร้อยเม็ดนะส่วนสี่ขวดนี้ครูดาใช้เม็ดลำไยประมาณหนึ่งร้อยเม็ดนะคะทุกคนนะเพราะนั้นเม็ดลำไยหนึ่งร้อยเม็ดอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยลำไยต้องเลยสองกิโลขึ้นไปอะค่ะนะคนนะฝากด้วยนะคะสำหรับเคล็ดลับนะอ่าหรือสาระดีๆจากช่องครูดาวาไรตี้กับการ ทำน้ำยาหมักบรรเทาอาการปวดข้อปวดกระดูก จาก เมล็ดลำไย ตากแห้งทุบแตก ดองหมักกับเหล้าขาวสี่สิบดีกรีไว้ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะเราก็เอามากรองแล้วบรรจุน้ำหมักใส่ขวดหรือขวดหัวฉีดเพื่อสะดวกในการใช้ฉีดพ่นบริเวณที่เราปวดนะอย่างเช่นปวดข้อปวดกระดูกหัวเข่าข้อเท้านิ้วเท้านิ้วมือข้อแขนนะอ่านะกระดูกไหล่กระดูกสะบ้ากระดูกเอวนะด้านหน้าด้านหลังหรือปวดคอปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนที่มันเกี่ยวกับ ไขข้อหรือเป็นข้อเป็นเอ็นอะไรของเราเนี่ยลองดูนะคะทุกคนนะโอเคนะแล้วสำหรับคลิปนี้ครูดาวาไรตี้คงจะขออนุญาตจบคลิปนี้นะคะไว้กับภาพ ความสำเร็จ ของการทำน้ำยาหมัก แก้ หรือลดอาการปวดข้อปวดกระดูก จากเมล็ดลำไยทุบแตกผสมดองหมักกับเหล้าขาวสี่สิบดีกรีในเวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วมากรอง เอาน้ำหมักใส่ขวดซึ่งเป็นขวดแบบสะดวกในการใช้หัวฉีดสเปรย์นะเอาไว้ฉีดพ่นบริเวณที่ปวด นะบรรเทาได้มีลักษณะอาการเป็นยังไงครูดาลองฉีดพ่นไปแล้วมันเย็นค่ะทุกคนค่ะ เพราะนั้นความเย็นนี่แหละมันอาจจะช่วยให้เรา มีความรู้สึกว่ามันช่วยลดอาการปวดแสบปวดร้อนเนาะทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวครูดาจะทำวิจัยทดลองในขวดต่อๆไปนะทุกคนว่าครูดาจะให้มันหอมอย่างเงี้ยอันนี้คือมันไม่มีกลิ่นหอมอะไรนอกจากมีกลิ่นเหล้าขาวอ่อนๆนะคะถ้าครูดาอยากให้มันเป็นกลิ่นที่หอมชื่นใจอย่างเงี้ยครูดาอาจจะไปหา ผงการบูนอะไรมาใส่เนี่ยให้มันเย็นชื่นใจหอมด้วยเนี่ยค่ะทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยทดลองกันต่อๆไปหรือ เอฟ ซี จะทดลองทำ ไปพร้อมๆกับครูดาก็ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่งติดตามทั้งหมดช่องครูดาวาไรตี้มีอะไรดีๆมีสาระน่ารู้ต่างๆครูดาจะเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้นำเอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อๆกันไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป ครูดาวาไรตี้